นี้ผมจะเปิด ตอนนี้ผมจะเริ่มปั้นซีบัตแล้ว ผมจะปั้น เจ้าฟ้าน้อง น้องนามเธอเจ้าหญิงจุฬาภรณ์แล้วกันนะผม เรียกเรียกชื่อท่านยาวไม่ถูกเลยแบบลิ้นพัน ก็ขอกล่าวขอโทษด้วยครับ จะปั้นเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะเดี๋ยวมาดูงานกัน โอเคครับหลังผมปวดมากเลยตอนนี้ เดินก็เคล็ดด้วยหมดสงสัยเมื่อคืนหนาวจัดไง ผมนอนใกล้หน้าต่าง ก็เลย นอนขดเป็นกุ้งเลย ก็ปวดหลังปวดคอเคล็ดเลยเลยเดินเคล็ดเลยโอเคครับ เดี๋ยวดูกันผม โอ้ยหลังเนี่ยผมเอี้ยวผมก็ ผมอยากจะได้ ภาพท่านเต็มยศนะ อยากจะได้ภาพนี้เหมือนกันแล้วก็แต่ไม่รู้ว่าผมด้านหลังมวยยังไง ก็อย่างนึงก็ ธรรมดาแบบว่าท่าน ใส่ชุดธรรมดาไปก็ อยากจะได้เต็มยศผมจะปั้นท่าน เต็มยศเลยนะครับ แล้วก็ ก็เดี๋ยว จะให้ดีที่สุดแต่ผมทำท่านเหมือนไหมนี่ แล้วก็ยากด้วยครับ โอเคทำให้ดีที่สุดครับ ขอให้องค์เจ้า ฟ้าจุฬาภรณ์ทรงพระเจริญครับเราจะปั้นให้ดีที่สุดครับ <laughs> ปวดหลังทำให้ดีที่สุดครับอ่ะเดี๋ยวมาดูงานกันเริ่มงานกันเลยดีกว่า จะเหมือนไหมนี่อ่ะดูหลายๆมุม หลายๆมุม ภาพนี้ก็น่าปั้น โอเคเลือกภาพนี้แล้วกันนะดูง่ายดี โอเคสว่างกว่าภาพนี้ก็โอเคครับผมผมนั่งพิจารณา ก่อนนะ ปวดหลังโอเคครับอย่ามาดูงานกันครับเปิดซีบัตรแล้ว โอ้ย หลังไม่ดีครับ ผมอยู่สวนหายเก้าเหรียญลพบุรีครับ <laughs> แม่ป้าพี่โอ้คนมากินข้าวเยอะเลยก็ มีความสุขกันอะไรเงี้ย <laughs> คุยเล่นอะไรกัน ยังไงมากินน้ำผมกินไปแล้วอร่อยมากก๋วยเตี๋ยว <laughs> ครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน ขอให้องค์เจ้าฟ้าจุฬาจุฬาภรณ์ทรงพระเจริญครับผมอยู่สวนอาหารเกาเหรียญลพบุรีครับอยู่แยกเอื้อทรเอ้ยอยู่เส้นเอื้อทร แยกโคกกระเทียมเขาพระงามครับไปแล้ว มีของขายมีนวดเยอะแยะเลยนะครับ ผมปั้นพระอยู่หลังบ้านครับ อยู่ธรรมชาติอะ <laughs> โอ้โหหลังผม โอ้โห เดินไปก็ตึ๊กตึ๊กไป เดี๋ยวไปดูงานครับ